อ้อมมากเนี่ยขวัญ อ้อมไหม แม่ ไหวไหมเนี่ยพี่อ้ำไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวคิดไหวเปล่าดาวไหวเปล่า น้ำมีไหวไหม พี่ออน โอ้โหฝั่งนี้อ้อมมาก ฝั่งนี้อ้อมมาก ฝั่งนู้นก็วู้วู้ฝั่งนี้อ้อมมาก เออเดี๋ยวแต่คนคือเบาแรงกันน่าดูเลย ฮะ น้ำเราก็ประมาณนี้แหละ น้องโจไม่อ้อมนะโจอ้วกโจไม่อ้อมโจอ้วก ในหมู่บ้านไหวครับในหมู่บ้านไหวไหว สวัสดีคุณอามี่ครับหนาวครับ หนาวแล้วก็เย็น ครับ ผ้าห่มสีหวานมากเป็นผ้าที่ผมติดครับมันมันนิ่มๆดี ในหมู่บ้านอยู่ดีครับ หัวหน้าทุกอ้อมทุกคนก็ไม่อ้อมจากพลังล้นเหลือจริงครับผมทุกคนพลังล้นเหลือครับทุกคนพลังแบบพลังเต็มร้อยเต็มเหนียว คนดูไหวจ้า พี่ได้ไหวไหวอยู่แล้ว มาวันที่ยี่สิบสี่ครับไหนจ้าเรียกวันที่ยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเป็นคำขอจากคนดูเยอะมากๆเลยก็เดี๋ยวจัดให้นะครับไหนอินตายี่สิบสี่ครับ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง มาแล้วนี่ไงพี่ตรงอ่ะพี่ตรงอ่ะ
อะไร มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
นึกว่าไปหลับอยู่ที่บ้าน
มึงก็ไปมึงก็ไปว่าเขาเขาไอ้ห้าเขาแค่ไปนอน มึงมันว่าพี่เสียเลยอ่ะ มันว่าพี่ตรงอ่ะ เออ ใช่ครับ เอบิวเองบางโปสิบคือมีไหมคะอ่าที่นี่เล่นเล่นเล่นบางโปไปแล้วครับน่าจะไม่ได้เล่นครับ พี่ต้องเอาตัง มาแล้วพ่อหนาใช่ได้ดูพ่อหนาแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่ที่ลืมไม่ได้เลยขอบคุณทางผู้จัดนะครับที่ที่ได้เห็นคุณค่าของลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับลิเกคณะเล็กๆได้มีโอกาสไปเล่นในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ได้มี ได้ได้ไปพบกับท่านผู้ชมได้ได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับต้องขอบคุณผู้จัดหาแล้วก็ผู้ที่ที่ให้ความรักความเมตตานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับโกมินมีวันที่วันวันที่เก้าครับ สวัสดีพี่เม็ดนุ่นด้วยครับ
ธรรมดานะคุณจะมา
มงกุฎเฉลยไม่มีครับผมเพราะว่าเล่นไปแล้วครับ วันนี้นั้นหล่อมาขอบคุณครับ ดำรงมีคืนสุดท้ายครับคิ้วหนอคิ้ว ก็คิ้วไง เล่นอีกแล้วเดี๋ยว <coughs> ขอกินทำไมจะตื่นตื่นหน่อย มงกุฎเฉลยจ้าวันไหนจ้าวันกุฎเฉลยน่าจะเป็นวัน ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ใช่คิ้วธรรมดามันคิ้ว ดำรงวันสุดท้ายไงจ๊ะ คืนนี้เราเสนอในท้องเรื่องเอ่อจอมใจจอมทัพครับวันนี้นะครับผมเสนอท้องเรื่องจอมใจจอมทัพก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะสนุกไหมจะจะมีอะไรแปลกๆให้ทุกคนได้ดูอีกไหมเดี๋ยวรอดูนะขนาดเมื่อคืนนี้เรื่องเรื่องเมื่อคืนนี้ทุกคนไม่เคยดูอะ ทุกคนว่ามันมันว้าวไหมอ่ะทุกคนบอกมาเรื่องเมื่อคืนเนี่ยที่ทุกคนไม่เคยดูอะทุกคนว่าว้าวไหมทุกคนแบบ ทุกคนอึ้งไหมกับสิ่งที่ที่ผมทำที่ที่ที่ผมเอาเอามาเอามาให้ดูกัน มาเอางี้เรามามามาว้าวไหม
โอ้กระเป๋าใหม่
อืม
กระเป๋าใหม่อ่ะ
เก่าเก่า
เฮ้ยมันดูใหม่อ่ะ
อืม ว้าวมากว้าวมากว้าวมากว้าวฉากสุดท้ายสิคือเป็นอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังผมเล่าให้ฟังคือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมอะเล่นมาโอ้โห เล่นมานานมากเล่นมาแบบ เล่นบ่อยอะเล่นบ่อยเล่นเล่นเล่นบ่อยมาก แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเล่นเล่นตัวเดียวเลยนุขอบคุณพี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยขอบคุณครับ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 ผมไม่ได้ของขวัญอย่างนี้นานแล้วนะ คือมันเป็นอย่างงี้ครับเรื่องเนี้ยมันเรื่องเรื่องเรื่องดอกฟ้ากาฝากมันเป็นเรื่องของ ของคุณแม่พิสมัยที่ที่เขาเคยเล่นมาตั้งแต่สมัยก่อนมันเป็นเรื่องของลิเกบ้านโป่งเขาเป็นเรื่องของแบบเราก็ไม่รู้เนาะว่าต้นฉบับเขามาจากไหนแต่เมื่อก่อนที่บ้านเราอะเอามาเอามาเล่นกันพอที่บ้านเราเอามาเล่นกันปุ๊บ เมื่อก่อนอะผมจะเป็นตัวเดียวเลยนุอะเขาจะเป็นขุนทองตอนที่เมื่อก่อนก่อนที่นุ่นจะมาใช่ไหม นุอะเขาจะเป็นขุนทองตัวขุนทองก็คือตัวพี่ไอ้ธงชัยอะตัวพี่กระเทยอะ นุกอาจจะเป็นตัวนั้นแต่พอวันหนึ่ง วันหนึ่งเราเรามาเล่นเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่านุ่นอะเขาต้องเป็นตัวนี้นุ่นต้องเป็นตัวการะเกดแต่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไปเล่นขยี้หน้าแบบนั้นน่ะได้เหรอไอ้ไอ้ไอ้มุกขยี้หน้าเนี่ยมันเป็นมุกที่ที่เขาเล่นกันมาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่แล้วนะครับเป็นมุกเก่ามุกดั้งเดิมเลย เป็นมุกดั้งเดิมเลยคือมุกเก่ามุกดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ เอ่อ มุกเก่ามุกดั้งเดิมเลยมุกขยี้หน้าเราที่จะเอ๊ะแล้วเราจะมาเล่นกับเพื่อนเราอย่างนั้นได้ไหม มันก็คงไม่ค่อยเหมาะเนาะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเอางี้ให้ ให้ น้องนุเล่นแล้วกันผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนผมไปแล้วเขาทำได้ดีด้วยสนุกด้วย ควันธูปพ่อแก่ครับทุกคน ควันธูปพ่อแก่จ้า สวัสดีครับ โอ้โอ้ ตอนนี้ให้ให้สีให้สีอะไรก็ผมวันนี้พี่หนุ่มเลยครับให้สีอะไรก็ห่มเพราะว่าเพราะว่าหนาวมาก ให้สีอะไรก็ห่มขอให้ได้ห่มมันหนาว ดูนะขอบคุณครับ สามร่างไม่มีครับคือ ทั้งสิบคืนเนี่ยเราจะ มันเป็นโอกาสของพวกเราแหละทุกคนที่เราจะได้เล่นเรื่องใหม่ๆนำเสนอเรื่องใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิบคืนนี้ทุกคนก็จะได้ดูเรื่องใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยดู นะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเข้าหน้างานเราก็คงจะเจอดำดงเจอร่างสามร่าง อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเอาของ เหมือนเราลองทำแบบอาหารรสชาติใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ลองกินกันอะไรเงี้ย อืม สวัสดีครับพี่นุ้ยขอบคุณกำลังใจจากพี่นุ้ยด้วยนะครับที่วันนี้นะครับพี่นุ้ยเนี่ยเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับมอบเป็นกำลังใจให้แนทไปในวันนี้นะครับขอบคุณดอกไม้สวยๆจากพี่นุ้ยด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่นุ้ยด้วยนะครับดอกไม้สวยมากชอบมากๆเลยนะครับผม ภาคสองไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมคิดว่าบางเรื่องก็สมควรมีภาคเดียว ซุดโยน่าจะยังน่าจะยังไม่ถึงครับ คือเราจะบอกว่า อ่า สิบห้าองศา ต้องบอกทุกคนว่าทุกวันเนี้ยที่ผมนั่งคิดนะผมไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดว่าเอ้ยผมจะต้องออกไปโชว์ความสามารถหรือว่าอะไรก็ตาม เมนหลักของการให้เรื่องของนั้นเนี่ยและจะ ให้เรื่องแนวที่เรารู้สึกว่าคนดูดูแล้วคนดูมีความสุขขอบคุณพี่ยุ้ยครับขอบคุณพี่ต้นนาครับขอบคุณป้ามณีแกงใต้ครับผม ขอบคุณพี่กิ่งครับ ใช่ครับสิบคืนนี้ก็คือดูเรื่องใหม่ๆกันไป ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่มีไม่ไม่ไม่มีเหนื่อยไม่มีท้อเลย ขอบคุณนะครับ โหนี่ถ้าได้สิงโตก็จะแจ๋วเลยเนี่ยนี่ไอ้ของขวัญเราครบหมดแล้วดิขาดแค่สิงขาดแค่ลีออนและไลออน ขาดขาดสิงโตตัวเดียว พรุ่งนี้ไปชมหน้าเวทีได้เลยครับผมยังอยู่ที่สะพานดำนะทุกคนอยู่ที่สะพานดำอีกอีกกี่คืนนะ อีกหกคืนมั้งหกคืน ยอมยอมรับมีเศร้าน้อยครับทุกอย่างจะมันครับ ฮะ ไม่ได้ คนกำกับสนุกอยู่แล้วก็ ความคิดของเราคืออะไรเราต้องกำกับให้สนุกเราต้องกำกับเรื่องให้ดีกำกับยังไงก็ได้ให้เรื่องมันมันเดินไปใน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 เมนที่สนุกอะแล้วก็ถึงตอนเป็นตอนตึงเครียดก็ ให้คนดูติดตามไปกับเราด้วยอะไรเงี้ย เขาคนเข้าใจ feel ความหมายใช่ปะ หาผมอยู่แล้วไหวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงทุกคน ได้อยู่แล้ว เอาจริงๆอะผมไม่กล้าแต่งผู้หญิงนะไอ้เรื่องแต่งผู้หญิงผมไม่กล้าแต่งเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเคยแต่งแล้วผมเหมือน ผมเหมือนแบบผมเหมือนอะไรไม่รู้ว่าผมเหมือนแบบ ผมเหมือนผมผมมันไม่ได้น่ารักอะมันออกน่ากลัวแต่งผู้หญิงอะผมตัวผมอะนะ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน คนรอดูเยอะมากโอ้ยขอบคุณมากๆครับผมเมื่อคืนคนหน้าเวทีก็เยอะนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลย นะครับ วันนี้เหมือนช่วง ช่วงที่ ที่แต่งแต่งหน้าแต่งตัวมั้ง เสียงผมกลับมาแล้วนะ เรื่องเงาะป่าผมไม่รู้เลยครับไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะจะเป็นไปได้หรือเปล่า เป็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่เจ็ดครับคืออะไรครับไม่เข้าใจไอ้คำว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันคืออะไร
เมื่อกี้ถือไม้จะตายพี่มามา
ฮะ
รักแล้วไง
อะไร
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ให้ของพี่ว่องเหรอ
อ่าดิ
ใช่
ไม่รู้
จ้ารักพี่ตำราเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู รักผิดตำรามันคือเรื่องข่มมันน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องข่มขืนนะรักผิดตำราน่าจะใช่น่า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 จะเป็นเรื่องข่มขืนแต่เรื่องมันก็เศร้าอยู่นะทุกคน เรื่องมันเรื่องมันก็เศร้าอยู่ดิ
กันน้ำหมอกน้ำฝนน้ำค้าง
บางโพเล่นไปแล้วครับที่นี่ที่นี่น่าจะไม่ได้เล่นบางโพแล้วเพราะบางโพเล่นไปแล้ว อยู่ปลามาทองอ่าเจะมีครับอาจจะมี เล่นที่ไหนอ่ะ ขอบคุณครับน้องใบเตยได้ครับผม เป็นเรื่องจอมใจจอมทัพครับผม เอาเป็นว่าทุกคนรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าผมจะไม่ spoil แต่ผมจะ spoil แค่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ผมวางวางล็อกไว้แล้วเนี่ย ผมจะ spoil แค่ว่า เราเล่นเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแบบมีมีวันนี้วันนี้แต่ว่าถ้าวันไหนยังไม่ได้คิดไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบให้ทุกคนมารอดูเซอร์ไพรส์แล้วกัน อย่างน้อยทุกคนก็มีเซอร์ไพรส์ทุกคืนว่าเอ้ยวันนี้เขาเล่นเรื่องอะไรนะเขาเล่นเรื่องอะไรนะอะไรเงี้ย ครับผม โอ้ยนี่สองคืนพวกเธอยังขำกันทุกคนพวกเธอยังยังยังขำกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทุกคนรอดูเดี๋ยวมันต้องขำกันไปเรื่อยๆน่าจะหวานไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้หน้ากลับหน้าเดิมแล้วครับน้องไทยมาแต่งให้สองวันแล้วก็น้องไม่ได้มาแหละ แต่ทุกคนวันนี้ผมมีอะไรจะบอกวันนี้ผมไปเจออิงฟ้าอิงฟ้าสวยมาก เขาสวยมากและผมมีโอกาสผมได้ไปคาดหน้าให้กับอิงฟ้าด้วย ผมได้ไปคาดหน้าได้ไปแต่งตัวให้กับอิงฟ้าเขาสวยแบบ เขาสวยมาก ทุกคนเขาโคตรสวยเลยอิงฟ้า โอ้โหมือสั่นครับ เพราะว่าเพราะว่าคือวันเนี้ยผู้เอ่อ ผู้จัดการเขาเดินมาเขาเดินมาในห้องเขาเดินมาในห้องแต่งตัวผมแล้วเขาบอกว่าเขาเดินมาสะกิดผมเขาเดินมาหัวหน้าใช่ไหมคะถ้าอยากจะรบกวนให้ไป ไป ไปคาดหน้าให้กับอิงฟ้าหน่อยได้ไหมผมใจเต้นตึบครับครับครับได้ครับผมก็รีบไปทุกคนพอไปถึงปุ๊บผมก็ผมแทบจะแบบว่าไม่กล้าไปจับเขาเลยผมผมบอกผมกลัวเขาเจ็บอะผมบอกว่าโอ้ พี่แบบว่าโอ้โหสวยมากเลยครับตัวจริงอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูเนี่ยเนี่ย ทุกคน เขาสวยมาก แล้วแล้วผลผลงานการคาดหน้าของผมคือวันนี้ผมผมคาดหน้าให้เขาอย่างเต็มที่ผมคาดหน้าอย่างอย่างสวยสดและงดงาม สวย สวยเลยแบบสวยจริงสวยสวยจัด สวยจัด